Is my own life คนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คลิปนี้ เก็บภาพนะครับ การเดินพาเหรดนะครับ การเปิดงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ 7-16 มกราคมนะครับ ก็เก็บภาพมาให้ชมกันบ้างเล็กน้อยนะครับ กับงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ประจำปี 2566 นะครับ เอาใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุตรดิตถ์นะแวะ เที่ยวกันได้นะครับ มีงาน 7 มีงานตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 16 นะครับ กี่วันล่ะนะครับ หลายวันอยู่เนาะนะฮะ ผ่านไปผ่านมาแวะชมกันได้นะครับ มี นักร้อง มา แสดงนะครับ มี อาหารพื้นถิ่นจำหน่ายเยอะแยะมากมายนะครับ ผ้าซิ่นตีนจก ผลิตภัณฑ์จากข้าว กิจกรรม ตามอำเภอต่างๆที่เข้าร่วมงานนะครับ สินค้าพื้นเมืองมากมายนะครับ ก็ ผ่านไปผ่านมาแวะ จังหวัดอุตรดิตถ์กันได้นะครับ งานก็จะมีที่หน้า ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักสารกลางจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับ เป็นสนาม กีฬานะครับ หน้าท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับ ครับก็เก็บภาพมาฝากกันบ้างบางส่วนเนาะนะครับ กับงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เหล็กน้ำพีหรือเรื่องเมืองลังสาดหวาน บ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลกนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตาม นะครับ เข้ามารับชมในช่อง Is My own life คนเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีภาพคลิปต่างๆนำมาฝากกันนะครับ สารพัดเรื่องราวนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยบ้าง การทำ YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ ให้คำปรึกษาหารือกันได้นะฮะ ช่วยเหลือ กันนะครับ เพราะว่า บางคนบางท่านนะฮะอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องราวการทำงานของ ระบบ YouTube นะครับ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ครับก็นำคลิปมาฝากกันนะฮะ ก็สร้างสรรค์ผลงานกันได้ต่อไปนะครับ ก็ปีใหม่ ผ่านมาแล้วเนาะวันนี้ก็วันที่ 7 แล้วนะครับ7ถึง18 เอ้ยไม่ใช่7ถึง12ใครจะได้100เหรียญแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าใครจะได้เข้า AdSense กี่บาทนะฮะเอาก็ลุ้นกันไปนะครับ มีเวลาว่างก็ทำคลิปนะครับ ทำคลิปได้ทุกเรื่องราวแหละนะครับ นะฮะ ชีวิตประจำวันการท่องเที่ยวความรู้ DIY นะครับ บทกลอน นะฮะหรือว่าจะแสดง อะไรลงไปใน YouTube เพื่อให้เพื่อนๆเรามาดูจัดไปได้หมดนะครับ นะฮะ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ยอดดูไม่เท่าไหร่ยอดเหรียญไม่เท่าไหร่นะครับนั่นแหละฮะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับจะดูยอดเงินก็ดูที่ AdSense นะครับไม่ต้องไปดูที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้สวัสดีครับ